สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาดูสวนอินทผลัมของเรานะครับ ปลูกไว้ปีกว่าๆแล้วนะครับผม เกือบจะปีครึ่งแล้วนะครับ นี่เราจะพามาดูต้นนี้นะครับ เชื้อรานะครับผม เพิ่งเจอวันนี้ครับ เมื่อวานไม่เห็นเป็นไรนะครับ วันนี้เรียบร้อยแล้วครับ เชื้อรานะครับ ไม่ใช่ด้วงนะครับ เพราะว่าดูทั้งหมดแล้วนะครับ ดูทั้งหมดแล้วไม่มีด้วงนะครับ แต่เป็นเชื้อรานะครับผม รากเน่านะครับ อันนี้ หนึ่งต้นนะครับผม ตอนนี้ต้นใหญ่นะครับ คาดว่า ปีหน้านี้ครับ ปีหน้าคงจะออกจันทร์นะครับ เรามาดูอีกหนึ่งต้นนะครับ มาดูอีกหนึ่งต้นนะครับ นี่นะครับ นี่อีกหนึ่งต้นนะครับ เป็นเชื้อรานะครับ ที่ขุดออกแล้วนะครับ นี่ครับ รากเขาจะเน่านะครับ ที่ส่วนนี้ก็เจอแบบนี้นะครับ3ต้นแล้วนะครับ ไม่มีหนอนนะครับ ไม่มีหนอน ไม่มีด้วงนะครับ ก็เป็นรากเน่านะครับ3ต้นแล้วนะครับผมที่เจอ เดี๋ยวเรากลับไปดูต้น กำลังจะตายนะครับผม ส่วนก็จะรกนิดนึงนะครับ เพราะว่าฝนตกนะครับ ฝนตกแล้วก็ หญ้าขึ้นนะครับ ฝนตก 2-3 รอบแล้วนะครับ นี่ครับต้นนี้นะครับ เมื่อวานไม่ออกอาการนะครับ แต่วันนี้ออกอาการเรียบร้อยนะครับ ไม่มีด้วงนะครับ รากเน่านะครับ นี่เป็นต้นที่3แล้วนะครับ ที่สวนเราเจอ ไม่รู้ว่าจะ รอดหรือเปล่า <laughs> นะครับ ไม่รู้จะเอาอะไรใส่นะครับ ก็มือใหม่นะครับ ลองดู ก็สงสัยต้องขุดทิ้งนะครับผม แต่ที่สวนนี้โชคดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ว่าเขาเป็นเชื้อรา เป็นเชื้อราทำไมถึงโชคดีนะครับผม ก็เพราะว่า ต้นที่เป็นเชื้อรานี้ก็คือเป็นต้นที่เพาะจากเมล็ดทั้งหมดเลยนะครับ แต่ต้นเนื้อเยื่อของเรายังไม่ได้เจอปัญหาเหล่านี้นะครับผม 3ต้นที่เจอนี้ก็คือเพาะเม็ดทั้งหมดเลยนะครับผม ก็เอามาให้ดูประมาณนี้นะครับ ใครมีแนวทางป้องกันดีๆก็ คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ